ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา คงไม่มีแฟนบอลไทยคนไหน ไม่รู้จัก สี่จตุรเทพตัวตึงฟุตบอลไทย เจ มุ้ย ตัง อุ้ม ที่ออกไปอาละวาด สั่นสะเทือนไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นที่ยำเกรงของทุกทีมในอาเซียน กวาดแชมป์มาทุกแชมป์ในภูมิภาค เวียดนามสั่น อินโดเสียว มาเลเก่ง เขมรกลัว ลาวดิ้น ฟิลิปปินส์ขยาด จีนร้อง หลังจากทั้งสี่คนได้ไปผจญภัยมาในลีกต่างประเทศ ปัจจุบันกลับมารวมตัวกันในไทยลีก ปัจจุบันเทพอุ้มค้าแข้งอยู่กับบุรีรัมย์ เจ มุ้ย ตัง ได้กลับมาประกอบร่างกันอีกครั้งที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ล่าสุด บีจี ปทุมยูไนเต็ด ดึงตัวสารัชอยู่เย็น กลับมาร่วมทีมลุยเลกสอง สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ด ประกาศดึงตัวสารัชอยู่เย็น กองกลางทีมชาติไทยกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ภายหลังหมดสัญญายืมตัวจากเรโนฟายามางูจิ เอฟซี ทีมในศึกเจลีกสองประเทศญี่ปุ่น โดยสารัชอยู่เย็น ถูกไปตัวไปให้เรโนฟายามางูจิ เอฟซี ยืมตัวเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด ห้า เกม แบ่งเป็นเจลีกสองจำนวน สาม นัด เอ็มเพอเรอร์คัพ สอง เกม ทั้งนี้สารัชอยู่เย็น กองกลางวัย สามสิบสอง ปี ถือเป็นนักเตะกำลังสำคัญของสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ด นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบ และพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกได้ในฤดูกาลดังกล่าว รวมไปถึงพาทัพเดอะแรบบิทคว้าแชมป์รีโวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ได้สำเร็จ ก่อนจะไปหาความท้าทายกับเรโนฟายามางูจิ เอฟซี ทีมในศึกเจลีกสองประเทศญี่ปุ่น และกลับมายังถิ่น บี จี สเตเดียมอีกครั้ง ในช่วงเลกที่สองของศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ แฟนบอลไทยเตรียมรับชมการประกอบร่างของสามตัวตึงมหาเทพฟุตบอลเร็วๆนี้ในช่วงเลกที่สองของศึกไทยลีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง I Sport ด้วยครับ